ด้วยกันอย่างเท่อะชอบสุดๆสาวกไดโนเสาร์อะต้องจัดเลยได้อะนะแต่เกมเรามันก็น่ารักน่ารักสีชมพูชมพูไปหมดเลยชีวิตจริงนั้นก็ไม่มีคู่นะสิครับ สวัสดีทุกคนกลับมากันอีกแล้วนะครับกับแอดมินพลอยแล้ววันนี้แอดมินก็จะมานำเสนอ 5 ไอเดียการแต่งตัวว่าเราอ่ะควรแต่งตัวยังไงให้มันเข้ากับธีมนี้จินนี่จ้ะจินนี่จ้ะออกมา ขอเสกองค์แห่ง fashionista ไปเลยลุย เฮ้ยมาโผล่ในนี้ได้ยังไงเนี่ยนี่เราได้ตกลงมาในหลุมกระต่ายของ Alice in Wonderland แล้วเหรอเนี่ย oh my god ดูสิเราได้กลายเป็นน้องเห็ด <gasps> เหมือนหลุดออกมาอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งนะจ๊ะโลกนิทานโอ้การแต่งตัวที่ว้าวซ่าตรงกับธีมสุดๆนี่นะคะเซตแรกของเราน้อง Marid Dreamer กับ Pink Scooter น่ารัก so cute มากๆอย่างที่แอดบอกไปในคลิปที่แล้วนี่ว่า2ตัวเนี้ยถ้าใช้ด้วยกันน่ะน่ารักมากๆโลกสีชมพูชมพูไปหมดเลยสามารถหาได้จากเปิดพาซีซั่น6ของเราตัวละครพิเศษเนี่ยสามารถปรับแต่งใส่ชุดได้ ก็สามารถใส่ชุดได้ตามสบายเลยนะจ๊ะทุกคน นี่ต่อไปไอเดียที่2ขอแนะนำเลย Magician Ethen กับ Fairytale Diz นะคะน่ารักสุดๆเป็น Alice in Wonderland ไปเลยทุกคนเย้ๆๆน่ารักสุดๆแล้วก็ต่อมาไอเดียที่3ของแอดอันเนี้ยชอบมากได้ไอเดียเนี้ยมาจากการดูคลิปช่องนี้เลยครับ Mark Breaker Gamer เขาอะทำคลิป Tyranno กับ Dino Ethen คือแบบน่ารักมากๆคือไดโนเสาร์2ตัวอยู่ด้วยกันอย่างเท่อะชอบสุดๆสาวกไดโนเสาร์อะต้องจัดเลยเอาไปเลยเล่นในสนามนี่แบบเท่มากๆบุกปาร์ตี้จิบน้ำชาบอกเลยจ้ะจะว่าไปอยู่ๆก็นึกถึงฉาก Jurassic Park Tyranno มันจะร้องได้อะนะแต่เกมเรามันก็น่ารักน่ารัก cute ๆแม้ว่ามันจะมีเสียงคำรามก็เถอะนะคะใครชอบสายไดโนเสาร์เงี้ยจัดเลย เซต4ยังไงดียังไงดีสายฟรีต้องมาแล้วปะใครๆก็จัดได้นะสายฟรีสายฟาร์มเคคอยจัดได้เซตนี้น่ารักสุดๆชุดนี้เลยครับ Cute Rabbit Dress แล้วมันมากับทรงผมด้วยนะ Cute Rabbit Hair and Cute Rabbit Dress มีแบบดีไซน์เหมือนความเป็นแบบไพ่โพดำโพแดงนี่แล้วใครจะแบบมีกิมมิกเป็นติดบงติดปีกติดคิ้วปิดข้างหลังอะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่ตามสไตล์ที่ชอบหรือว่าจะเปลี่ยนทรงผมก็ได้เช่นกัน ไอเดียสุดท้ายเซตที่5นะเซตที่5 Finale บอกเลยว่าปังปังจุกๆไปเลยจ้ามันมีรถคู่รักเขาเรียกว่า Couples Carriage มันเป็นรถ item แล้วก็ใส่ชุดแต่งงานนะแกแบบความฝันว่าแบบโอ๊ยสักครั้ง happily ever after แต่ว่า นั่นก็เป็นเพียงแค่ความฝันเพราะว่าในชีวิตจริงนั้นก็ไม่มีคู่นะสิครับ จบไปแล้ว finale จบเหตุเพราะว่าไม่มีคู่ แต่ใครที่มีคู่อ่ะก็สามารถแต่งตัวแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะ ส่วนใครที่อยากแต่งตัวแบบเนี้ยก็ไปหาคู่นะ นอกจากเนี้ยมันก็ยังมีไอเทมคู่รักมากมายที่แบบน่าสนใจ เอาล่ะ และนี่ก็คือ 5 ไอเดียการแต่งตัวให้เข้ากับธีมซีซั่น6 ดินแดนมหัศจรรย์ Alice in Wonderland Fairy Tale ของเรา ของแอด actually องค์ลงองค์ fashionista มีประมาณนี้ แล้วก็มีแบบไปกอบไอเดียของคนอื่นมาด้วยมานำเสนอกันนะ ถ้าเพื่อนๆทุกคนที่มีไอเดียการแต่งตัวไปงานปาร์ตี้จิบน้ำชา Tea Party you know มันจะต้องแบบนี้แอดแบบนี้ไม่ได้เลย ใครที่คิดว่าไอเดียเจ๋งๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมบน Facebook Page ของเรา ก็เข้ามาร่วมแชร์ไอเดียกันได้ ก็แค่แคปหน้าจอตัวละครของทุกคนอะนะ ลงมาในกิจกรรมได้เลย แล้วแอดอะก็จะมีของรางวัลแจกทุกคน เย้เย้เย้นั่นก็คือเหรียญแต่งบ้านสีส้ม คนที่ได้รับยอดไลค์สูงสุด 3 ท่านแรก ทั้งหมดรวมกว่า100รางวัล100เหรียญเลย ใช่แอดแจกแบบเต็มๆ ที่ 1 เอาไปเลย 50 เหรียญ ที่ 2 30 เหรียญ ที่ 3 20 เหรียญ ใครอยากได้ก็ไปเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ อยากเสนอไอเดียก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะทุกคน อยากจะแจกเหรียญแต่งบ้านเพราะว่าแต่งตัวแล้วอ่ะเราก็ต้องไปแต่งบ้านกันนะทุกคน แต่ทุกคนอย่าว้ามาบ้านแอดนะ ตอนนี้ก็คือธีมมั่วประมาณ6ซีซั่นอยู่ในบ้านหลังเดียว <laughs> ใครที่ชอบวิดีโอแบบนี้นะ หรือว่าอยากได้คอนเทนต์แบบไหนนะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย แอดรออ่านแล้วก็นำมาใช้ในวิดีโอหน้าๆ หรือว่าในการทำคลิปต่อๆไป ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เอ้ย กด Subscribe กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันหน่อย วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แอดขอตัวไปตี้ก่อนละ เอ้ย ไปปาร์ตี้เลี้ยงน้ำชา แล้วเจอกันในเกมนะทุกคน บ๊ายบาย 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 ต้องการน้ำชาจริงๆแล้วล่ะ โอเค บ๊ายบายครับทุกคน